สวัสดีครับ มาพบกับวัยรุ่น สุดจัดนะครับ มาไกลมากด้วยนะครับ ใจผมอยากได้ชนเผ่าครับผม แต่งบผมมีน้อยครับ ช่วยผมนิดนึงครับ ก็คือแบบขอแม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรคุยกับผู้ปกครองเรียบร้อยนะครับ เซ็นเอกสารเรียบร้อย แล้วก็โอเค คุณทำถูกต้องก็จัดไปให้ครับรูปหล่อ แต่ว่า เราไม่เคยสักมาเลยทั้งชีวิตนะครับ มาสักครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะได้งานดีๆนะครับ ผมก็เลยมาจัดการให้กับน้องเขาเป็นการ freehand แบบสดๆเลยนะครับ ลายไม่ซ้ำใครบนโลกใบนี้แน่นอนครับ เพราะออกแบบให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็เข้ากับสรีระของน้องเขาเลยนะครับ ถ้าอกไซส์นี้เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ XL ได้เลยนะครับ เพราะน้องเขาตัวค่อนข้างสูงใหญ่นะครับ ก็วัดใจครับว่าน้องเขาจะ ทนในรอบเดียวจบไหม เพราะปกติแค่เส้นนี้ก็ระบมแล้วนะครับ แต่น้องเขาบอกว่าผมจะทำให้มันเสร็จให้ได้ครับพี่ เพราะว่า ผมอยากได้มาก อยากได้มานานแล้วนะครับ ก็ freehand ให้กับน้องเข้าไป แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม ลงเส้นนะครับ ผมทำชนเผ่าก็จะไม่เหมือนใครนิดนึงนะครับ ผมก็จะทำกรอบเอาไว้ แล้วก็รายละเอียดค่อย ใส่กันในแต่ละช่องแต่ละช่องเลยนะครับ มันก็จะได้ทันกับครีมชาด้วยนะครับ ก็ทำไปน้องเขาก็แบบ ไม่เคยสักครับ ก็แรกๆก็จะบอกอุ๊ยพี่โอเคนะ ยาชาถือว่าได้อยู่นะครับ แต่พอผ่านไปสัก ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงเนี่ยเอาละ น้องเขาเริ่มมีอาการซีดซาร์แล้วครับ แต่ก็น้องก็ยังมีรอยยิ้มตลอดครับ หันมายิ้มให้ตลอดยัง ไม่มีอาการที่จะแบบทนไม่ไหวนะครับ ก็อย่างว่าน้องวัยรุ่นมันก็ ค่อนข้างที่จะทนได้เยอะนิดนึงนะครับ จริงๆชนเผ่าเนี่ยผมเป็นงานที่ผมถนัดมากเลยนะครับ แต่ว่าน้อยครับช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบงานแก้อย่างเดียว อันนี้มีงานใหม่มาก็รู้สึกมีความสุขครับวันนี้ก็ทำให้น้องเขานานนิดนึง เพราะว่ามันจะ ค่อนข้างเน้นนิดนึงครับ ให้งานจะออกมาแบบคลีนๆสะอาดๆนิดนึง แล้วก็ยังคุมโทน black and grey ให้กับน้องเขาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงเช็ดละนะครับ ผมทำได้หมดนะครับ แก้ไขต่อเติมนะครับ ชนเผ่า realistic งานญี่ปุ่นนะครับ มินิมอลอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยเนาะนะครับ ก็ราคาก็ว่าไปตามที่มีโปรหรือไม่มีโปรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแตกต่างกันไปมาสอบถามได้ครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็เช็ดมาแล้วครับเรียบร้อยทำงานไปเนี่ยนับเวลาแล้วก็อยู่ประมาณ4ชั่วโมงได้นะครับ อันนี้เช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ ผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออนุญาตน้องชายคนนี้ด้วยนะครับ ผมอาจจะ friendly นิดนึงเพื่อไม่ให้แบบดูตึงเครียดนะครับ สักกับน้องไปก็มีรอยยิ้มหัวเราะกันตลอดนะครับ นี่ครับยังยกมือให้กับร้านเราอยู่แล้วตามคอนเซปต์นะครับ <laughs> นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ถือว่า น้องใจเด็ดมากนะครับ กลับบ้านปลอดภัยนะครับ น้องชายฝากร้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ